สวัสดีครับผมกบครับจากโชว์รูมรถยนต์ซูซูกิครับวันนี้นะครับกบจะพาทุกคนมาส่งมอบ Suzuki Carry คันนี้ครับคันนี้เปิดเป็นร้านเบเกอรี่นะครับแล้วก็ขายขนมด้วยนะครับเดี๋ยวกบจะพาไปดูครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้างแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งได้ข่าวว่าจัดเต็มแน่นอนครับเดี๋ยวพาไปเปิดดูกันครับไปเลยครับ ครับเริ่มกันที่ด้านนอกเลยนะครับคันนี้เป็นสีขาวทั้งหมดนะครับแล้วก็หัวตัวรถยนต์นะครับมีหลายแบบคันนี้ระบุเป็นหัวออกทรงแบบมนๆเหลี่ยมๆนะครับก็อาจจะช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บสินค้าเก็บของได้เยอะมากขึ้นนะครับหน้าร้านจะอยู่ฝั่งนี้เสมอครับมาเปิดดูกันดีกว่าครับ สลักจะมีสองฝั่งเช่นเคยครับสามารถใส่กุญแจเก็บเข้าของได้นะครับ ออกแรงนิดหน่อยครับไม่ต้องออกแรงเยอะครับเบาๆครับ เพราะผนังเราเป็นผนังเบาอยู่แล้วครับนี่เลยเกี่ยวสลักสองฝั่งครับ เปิดฝั่งนี้เลยนี่เลยครับเป็นไงครับหน้าร้านโอ้โหจัดเต็มแน่นอนครับเปิดกระบะนะครับ ด้านล่างมีสลักอีกสองฝั่งครับเปิดออกมาครับ นี่เลยเป็นร้านค้าเลยเดี๋ยวกบจะสไลด์ออกมาเพราะตู้นี้ครับเป็นตู้ขายสินค้าและสไลด์ออกมาได้ด้วยครับมาดูกันครับอาจจะออกแรงนิดหน่อยนะครับเพราะตู้มีน้ำหนักที่เยอะนิดนึงครับโอ้โหกล้ามขึ้นแล้ว <laughs> นี่นะครับอ่าสไลด์ออกมาแล้วนะครับเห็นไหมครับลักษณะตัวนอกร้านนะครับสังเกตดูว่าหน้าร้านเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีกระจกมีชั้นวางอะไรต่างๆนะครับบานประตูเปิดสวิงได้พร้อมหมดทุกอย่างนะครับแล้วตัวกระบะเนี่ยก็เป็นตัวรองรับน้ำหนักได้ดีนะครับเพราะว่าเราใช้เคาน์เตอร์หรือหน้าร้านเนี่ยเลื่อนออกมาอีกทีหนึ่งนะครับด้านหลังก็จะเป็นประตูเปิดสวิงหนึ่งฝั่งนะครับอีกหนึ่งฝั่งเนี่ยจะเป็นแอร์นะครับลูกค้าลองดูลักษณะคือการเก็บงานนี่เลยครับมีบันไดเหยียบขึ้นแล้วเปิดฝั่งนี้ครับ แล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนได้ตรงนี้จะเปิดไม่ได้นะครับเป็นแอร์ส่วนด้านนี้จะเป็นผนังทึบนะครับแต่ว่าตัวตู้ทั้งหมดเนี่ย จะเลื่อนออกมาได้ทั้งหมดนะครับอุปกรณ์วางของไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ซิงค์น้ำหรืออุปกรณ์ต่างๆก็จะออกมาทั้งหมดทั้งซ้ายและขวาซึ่งตรงกลางจะมีเนื้อที่ได้เยอะขึ้นด้วยนะครับไปดูข้างบนกันดีกว่าครับ นี่เลยเพราะตรงนี้นะครับมันเปิดได้นะครับเดี๋ยวกบดึงสลักตรงนี้ไว้แล้วนะครับเดี๋ยวกบผลักให้ดูนี่ครับ เห็นไหมครับ ก็จะเพิ่มเนื้อที่แล้วก็ช่วยให้เหมือนแบบระบายอากาศระบายความร้อนได้เนี่ยสามารถ request ได้ว่าอยากแต่งแบบไหนติดอุปกรณ์อะไรนะครับสามารถบอกได้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นตู้เก็บของนี่เลย ข้างบนจะเป็นเคาน์เตอร์อันนี้จะเป็นตู้น้ำแข็งนะครับ แต่กล้อง pan มาดูนิดนึงครับนี่เลย ลูกค้าขายเบเกอรี่ขายเครื่องดื่มขายอะไรต่างๆก็คันนี้ครับถือว่าตอบโจทย์สุด ซิงค์น้ำ ถังเก็บน้ำดีน้ำเสียมีพร้อมหมดเลยนะครับ ชั้นวางอะไรต่างๆมีของนี่เลยเปิดน้ำได้โอ้โหน้ำแรงมากครับ นี่เลยเลอะเลย <laughs> เลอะเลยนี่เลย ก็ข้างบนอันนี้ติดแอร์ด้วยนะครับแล้วก็ไฟข้างบนเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ผนังเรียบทั้งหมดลูกค้าถามว่าคุณกบต้องกรุหรือเปล่าครับหรือว่าต้องทำยังไงได้บ้างจริงๆผนังของกบอย่างที่บอกไปหลายๆคลิปนะครับของกบเนี่ยเป็นผนัง Isowall ขึ้นรูปทั้งชิ้นผนังนี้มาเป็นชิ้นแบบนี้เลยครับไม่ต้องกรุให้ดูมีน้ำหนักขึ้นหรือต้องมานั่งเก็บงานอีกคือประกอบปุ๊บเป็นอย่างนี้ทั้งชิ้นเลยแล้วก็เบาด้วยตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าร้านนะครับอันนี้จะเป็นตู้ ตู้นี้นะครับก็คือจะสไลด์แล้วก็วางของนะครับอันนี้จะเป็นชั้นวางเบเกอรี่เป็นตู้แช่ในตัวด้วยนะ แล้วก็อันนี้เคาน์เตอร์นี้เป็นเป็นรับน้ำหนักได้ดีเป็นผนัง Isowall เหมือนกันแล้วก็ตรงนี้เป็นกระจกตรงนี้ครับลูกค้าสามารถเปิดอย่างนี้ได้นี่เลย ทอนเงินอะไรต่างๆเห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็หยิบของได้เลยจ่ายเงี้ยจ่ายเงินอะไรเงี้ยครับอ่า เป็นช่องเคาน์เตอร์ได้เลย มุมนี้วางของได้เยอะเลย ถือว่ากว้างสบายมากๆเลยสำหรับรถคันนี้นะครับเนี่ยครับลักษณะคือเราใช้หัวรถเนี่ยยื่นออกไปใช่ไหมครับมันก็จะมีพื้นที่ตรงนี้ได้เยอะเลยอันนี้ลูกค้า request และออกแบบอยากได้แบบนี้นะครับ ร้านแต่ละร้านลูกค้าสามารถออกแบบอยากได้แบบไหนก็ได้นะครับขึ้นอยู่ความต้องการของลูกค้านะครับก็สามารถ request มาได้เลยอยากได้แบบ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจ Suzuki Carry Food Truck นะครับก็สามารถทักแชท add ไลน์กบมาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเปิดเป็นร้านค้าต่างๆสามารถปรึกษากบได้เลยนะครับยินดีดูแลนะครับคลิปนี้กบต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ดูกันว่ารีวิวรถยนต์รุ่นไหนนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับ
รถให้นึกถึงเราชุลีกรุ๊ป